พี่นัทสวัสดีครับผม มานอนอยู่พี่นัท นั่งก็เลยเข้าบ้านอยู่นั่งอยู่นี่คืออะไร ก็เสือ เลยว่าโดนเลยยัก10 นาที ก็ลงดอก ตกมันก็เศร้า เดี๋ยวก็โดนดอกพี่นะขอบคุณได้หลายครับ เลยตัวลอยก็ลง นั่งดื่ม แก่เส้นเลย ก็ขอบานอยู่ นั่นเป็นเทีย แม่น มันขึ้นง่ายหรอก บ่ก็เลยเข้าอยู่ นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ <laughs> บ่เข้าละขี้คร้านเข้า พี่จูเลยครับผม ปาด <laughs> น้องเสียเป็นหยังบ่ได้เป็นหยังหรอกพี่ บ่เป็นหยัง บ่ได้ไห้ ไห้อิหยัง บ่ได้ไห้เด้ ไห้เรื่องหยัง <laughs> บ่มีเรื่องสิได้ไห้ ไห้ยากอยู่ คุณนายสวัสดีจ้าจาก พี่นัทเด้อครับสวัสดีพี่ เสียง คือไห้แท้บ่ ไห้ดอก ไห้อิหยังไห้เรื่องหยัง ก็เลยเข้มแข็งคือจั่ง หนังไส้ผีเนาะ ยายใช่สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ขึ้นโดนบ่พี่สลอ บ่ขึ้นโดนหรอก นั่งอยู่ผู้เดียวก็เลย เอารถจอดไว้นี่เลย มานั่งเล่นเลย บ่เสียใจหยังบ่ได้เสียใจหยัง <laughs> ไม่เสียใจดอกเสียใจเรื่องหยัง สวัสดียายยุพินจากกันคุณยาย ไทยเด้อครับผม สวัสดี ยุพินสาวนะสวัสดีจ้า ยุพินให้ที่บ่ให้เรื่องหยัง ไม่ให้ให้ สิร้องเพลงให้ฟัง <laughs> สวัสดีจ้าท่านอบตสวัสดีครับมาดาม ขอบคุณหลายๆครับ วินัทดีจ้า บุญวัดติ บ่ น้องมาดามดีจ้า มันคือว่าไปอัน จะรถไปเช็คมาแล้วบอกพี่มาดาม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ น้อยก็ลงเลยล่ะ10 นาทีอีก4 นาทีก็ลงแล้ว สวัสดีนัดนัวจากยายไทย ได้เงียบไว้ล่อหนองเสือลงครับครับแล้วก็ลงแล้วได้อยู่4 นาที3 นาทีก็ลงแล้ว ไทยจากอันพิน จุด พี่ไทยสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีครับ ตั้งเวทีก่อนสิร้องเพลงให้ฟัง ครับ สวัสดีผัดไทยจากกัน ในไทยเด้อครับ ผัดไทยดีจ้าพี่ผัดไทยดีจ้าจากมาดามเด้อครับ น้องผัดไทยจากพี่สาวไทย อยู่ดามกินข้าวแล้วบ่ เข้าบ้านแล้วติ น้องลูกศิษย์จากพี่สาวไทย มาดามโกมจากพี่ผัดไทย ครับก็ส่ำนี้แหล้วเนาะ ไม่มีสิหรอกขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม แค่นั้น คักแล้วล่ะวันนี้ คักแล้วบ๊ายบายครับ